สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่หกเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่บ่มีวัดค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปู่ได้ไปพ้อแนวทางสูตรคำนวณนี่โดยบังเอิญนะคะจากปู่สำนักสงฆ์ท่านหนึ่งนะคะองค์หนึ่งนะคะพี่น้องคะซึ่ง ปู่สำนักสงฆ์องค์นี้นะคะเพิ่นอยู่ผู้เดียวบังเอิญปู่บ่มีวัด เพิ่นไปอันปรากฏอยู่หันพอดีก็เลยได้เว้ากันนะคะพี่น้องคะแล้ว ปู่จากสำนักสงฆ์ก็เลยแนะนำสูตรนี้ให้ ปู่บ่มีวัดนะคะพี่น้องคะซึ่งสูตรนี้ปู่สำนักสงฆ์ละว่าเขามาทุกงวดทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่บ่มีวัดนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันการค่ะปู่ค่ะ
อ่าก็เจริญพรเด้อเจริญธรรมอ่ะทางแอดมินและก็ เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่ได้ติดตามปู่บ่มีวัดก็ปู่ก็ขอโทษหลายๆเด้อคุณโยมเอ้ยที่หลุดไป อ่าเพราะว่ามันไปออกข้างหน้าเนาะห้าสามหก เพราะว่าที่ปู่บอกว่า ให้ยกเลิกทั้งเบิดนั่นที่ที่ลงไปเพราะว่าเลขมันบ่เกินหก
ค่ะ
อ่าผู้เข้าใจไปนั่นเพราะว่าที่เกินหกปู่ให้ยกเลิกเบิดแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
อ่าอ่าเพราะว่า ปู่บางเทื่อก็พาโยมสวดมนต์หลายโพดบ่พูดมาก มากไป
<laughs>
ใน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 ดงแนวทางโชคลาภมันนะ
ค่ะ
อ่าจุดประสงค์ของ โยมก็คืออ่ามาเบิ่ง โชคนะง่ายๆแนวแนวทางการเสี่ยงโชคแต่ช่องเบิ่งแล้วรวย Channel เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกนี่มีแต่พระคุณเจ้า ปู่ก็เลยอยากให้เฮามาเจอปู่แล้วปู่ก็พาสวดมนต์แน่ แต่มื้อนี้คลิปนี้ปู่งดสวดมนต์ก่อนเพราะว่าตอนนี้มัน จะเข้าสี่โมงแล้วปู่ก็ต้องหาที่พักก็เลยสิสรุปย่อๆให้ไปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเว้าเอาถ้าเจอคลิปปู่บ่มีวัด ถ้าบ่อยากสวดมนต์ฟังธรรมก็เลื่อนผ่านได้เนาะ <laughs> ถึงสิน้อยแต่มีศรัทธาเนาะในการเพิ่มพูนพลังบุญไปนำเพราะคนเฮาในยุคปัจจุบันนี่มันบ่แน่นอนในชีวิตเนาะ
ค่ะ
เกิดแก่เจ็บตายมันบ่บอกล่วงหน้าดอก ให้สมาทานศีลก่อนนอน ผูกศีลผูกธรรมผูกสติไว้กับจิตกับใจ ผูกบุญกุศลไว้กับใจเด้อคุณโยมเอ้ย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าใจนำขอให้กำลังใจคุณโยมและก็อาจารย์ทุกสำนักนะที่พลาดไปก็ลองใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ อ่า เมื่อเมื่อเมื่อวานตอนแรก
ค่ะ
ปู่ก็เว้าเลยแล้วบ่ได้พาสวดมนต์เด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
มื้อนี้มื้อนี้พักอยู่หยังนี่อำเภอทุ่งหัวช้างฮอดฮอดอ่าลำปางอ่ะ
โอ้เร็วนะคะปู่
อ่าเพราะว่าเมื่อคืนพักอยู่ไอ้ลำพูนอยู่อำเภอลี้อยู่อยู่ไอ้ที่พักสงฆ์ศิลาทองอำเภอลี้ลำพูน
ค่ะ
เอ่อแล้วมันผ่านเขามาอ่าลำปางล่ะก็ได้พักคืนหนึ่งเอ่อเลยเขาไปพักกับหลวงปู่ที่อยู่อ่าที่พักสงฆ์ศิลาทองนี่
ค่ะ
ก็เลยไปปักกลดเสร็จแล้วปู่ก็เลยเข้าไปหาเราอยู่องค์เดียวแม่
อืมค่ะ
เงียบเงียบโยมเอ้ยเออปู่ปู่ที่เพิ่นพักอยู่ในหันเพิ่นก็ว่าได้ได้ไปคุยนำกลางกลดเสร็จ อยากได้ของดีบ่หำเอ้ยเพิ่นว่า
ค่ะ
ของดีอีหยังเนาะครับซั่นโชคลาภนั่นแหละโชคลาภนั่นฝืนกันบ่ได้เด้อล่ะเอ้ยเพิ่นว่า
ค่ะ
ปู่เพิ่นก็สอนวิธีวิธีการเอาเลขให้แหม
ค่ะ
ปู่เพิ่นบอกวิธีมันบ่ยากดอกลูกหลาเอ้ยเพิ่นว่าเอ้าเอิ้นลูกหลานเนาะเป็นลูกบ่เนาะโอ้ยคันว่าได้มาพบมาพ้อกันก็คงสิได้แนวนี้แล้วว่า
ค่ะ
เออปู่ก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นให้นั่งสมาธิภาวนาพุทโธเพิ่นมาจี้ใส่หูเฮานะบอกวิธีเออมันมีวิธีหลายเดี๋ยวปู่บ่เว้าวิธีเฮ็ดดอกเด้อ
ค่ะ
แต่ปู่ก็ได้มาปู่ก็ได้เฮ็ดนำพิจารณานำไปเรื่อยๆเออมันเกิดขึ้นอีดี
ค่ะ
อ่ะให้โยมพิจารณาเด้ออ่ามีเลขที่ปู่ที่พักสงฆ์อยู่อำเภอลีเพิ่นสอนมาให้ให้ให้นั่งสมาธิแล้วเล่าเล่ามาจี้มันมีเสียงเข้ามาเรื่อยๆเฮาก็พิจารณาแล้วก็เฮ็ดนำเล่ามันมีเลขเลขขึ้นมาเดี๋ยวโยมโยมเขียนเด้อ
ค่ะ
มีเลขหนึ่งเป็นเป็นแถวแนวนอนเด้อเลขหนึ่งห่างๆกันเลขสาม
ค่ะ ค่ะ
เลขสี่
ค่ะ
อ่ามีสามตัวตัวนี้แต่แต่ปูเพิ่นว่ายังบ่แม่นในตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวหลัก
ค่ะ
มีหนึ่งสามสี่ห่างๆเด้อแล้วแถวที่สองมานี่
ค่ะ
มันจะมีเลขศูนย์
ค่ะ
เลขสอง
ค่ะ
เลขห้า
ค่ะ
เลขหก
ค่ะ
เลขเก้า
ค่ะ
อ่าปู่เพิ่นก็สอนมาอีกเพิ่นน่ะมาประกบคู่เป็นตัวที่เฮาสิเป็นแนวทางที่เฮาสิมาศึกษาบัดนี้เอาตอนแรกมันมีเลขหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
เอาอันนี้แบบแนวตั้งเด้อบัดนี้หนึ่งศูนย์มาประกบหนึ่งศูนย์
ค่ะ
แล้วก็เลขสามกับสามศูนย์
ค่ะ
อ่าเลขเลขสี่กับสี่ศูนย์
ค่ะ
อ่าแนวตั้งเด้อ
แนวตั้งสิคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยแนวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม เอาเอาแต่ตู้ตู้ตู้ที่สิเป็นแนวทางที่สิให้โยมพิจารณาน่ะนะเอาเป็นแนวนอนเด้อ
ค่ะ
อ่าแนวนอนนะ มี เอาประกบตัวตัวเทิงนี่เป็นตัวหลักตัวหนึ่งศูนย์อ่ะ
ค่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะ
หนึ่งห้า
ค่ะ
หนึ่งหก
ค่ะ
หนึ่งเก้า
ค่ะ
อ้าวหยุดบัดนี้แถวที่สองบัดนี้แนวนอนมีสามศูนย์
ค่ะ
สามสอง
ค่ะ
สามห้า
ค่ะ
สามหก
ค่ะ
สามเก้า
ค่ะ
อ้าวแถวที่สามบัดนี้หลักสี่สี่ศูนย์
ค่ะ
สี่สอง
ค่ะ
สี่ห้า
ค่ะ
สี่หก
ค่ะ
สี่เก้า
ค่ะ
อ่าจบบัดนี้ บัดนี้ให้เฮามาพิจารณาว่าเฮาฝันเกี่ยวข้องกับเรื่องใดแล้วมาประกบเอา สิบอกเลยบ่ได้เพราะว่าปู่เพิ่นว่าโชคนั่นฝืนกันบ่ได้แต่เลขอยู่ในนี้ออกแน่นอนปู่ว่า
ค่ะ
การมันขึ้นมาให้รักเฮานี่หนึ่งสามสี่นี่เฮาอย่าไปซื้อ ตัวนี้หนึ่งสามสี่นี่เอาเอามาให้มาประกบเอา โอ้มันขึ้นมาอีดีได้เลขหนึ่งสามสี่นี่แต่จะออกสามสี่เด้อผิดหวังแห่งได้เนี่ยเพราะว่าเลขมันมีสิบห้าโตแต่แต่ปูเนี่ยมักแห้งที่สุดคือแถว
ค่ะ
แถวที่สี่
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเลขเก่าของของปูนะมีหนึ่งหกสามหกสี่หก อ้าวขีดเส้นใต้ไว้ที่ปูมักแถวนี้เด้อ
หนึ่งหก
แล้วก็ให้ เอฟ ซี ว่ามักแถวใด ของไผของมันบ่ดี
หนึ่งหกสามหก โอ้ผู้มักแถวนี้หนึ่งหกสามหกสี่หก
อ่า อ่า อ่าให้อ่า เอฟ ซี ได้พิจารณาเด้อของปูนี่อู้ยเรา แบบแบบครั้งแห่งหน้าเราไว้หนวดไว้เข้าเด้ล่ะ ปู่องค์นี้เออจังไดจังไดเข้าไปว่าเออ สัมพันธ์กับเราบ่ว่า เออ เอาเข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่า
เอาโอเคตัวไหน
แต่ว่าสิบห้าคู่ มันคือสิหลายแท้ค่ะปู่
บ่ตัวนี้ เป็นเลขที่มันมันจับคู่มาจังซี่แต่ว่าให้ให้เฮาเลือกเอาแต่ว่าปู่นี่สิเลือกให้แถวที่สี่มีหนึ่งหกสามหกสี่หกแค่นั้น
อันนี้คือปู่เลือกให้แล้วค่ะ
แม่น
อ๋อ ค่ะ
อ่าที่ที่ปู่เพิ่นเพิ่นสอนวิธีนะ
ค่ะ
มันมันได้มาจังซี่ แต่แต่ในความฝันของปู่ที่ที่ ที่มันเกี่ยวข้องเด้อสิมีเลขล่าง เลขล่างนี่ปู่มักสี่สามตัวเดียวบัดนี้ มันเลยมามามาเข้ากับเลขที่มันขึ้นมาเลขหลักนะของปู่อยู่ไอ้ ที่พักสงฆ์ศิลาทองอำเภอลีเนี่ย
ค่ะ
อ่าตัวหลักเนี่ยของปู่ให้ก็คือสี่สามล่างตัวเดียว
ค่ะ
ตัวนี้คือไปเฮียนเฮียนการเอาเลขหลักกับปู่อยู่อำเภอลีนี่ได้มาจังซี่แต่ว่าปู่สิมักแถวที่สี่แฮง
ค่ะ
อ่าเข้าใจแล้วเนาะตัวนั้นก็เอาไว้เบิ่งซื่อๆน่ะว่ามันสิมาจังไดหรือเฮา เอฟ ซี ฝันเกี่ยวของกับเลขศูนย์กับมันสิมาตัวนี้จังไดก็ออกอยู่ในกลุ่มนี้เบิดว่าซั่นปู่เพิ่นว่าจังไดก็ออกในนี้แล้วแต่บุญบารมีไผสิแข็งแข็งกว่ากันนะอ่าเข้าใจแล้วเนาะนี่แหละตัวปู่มักแบบนี้
ค่ะ อันนั้น ปู่คะปู่คะในสิบห้าคู่นี่มีสิทธิ์มาทั้งบนทั้งล่างได้บ่คะ
แม่น
อืม
เที่ยวเที่ยวเที่ยวก่อนปูปูนี่แหละปูปูองค์ที่ให้เพิ่นว่าโอ้ยง่ายๆหนึ่งแต่บ่ค่อยมีไผมาดอกเพราะว่ามันมันไกล
โอ้ค่ะ
แต่ปู่จึงได้ทะเลทลาไปจึงได้จึงได้ไปพ้ออยู่หั่น
ค่ะ
เออก็เป็นโชคของเอ่อปู่มีวัดนำแล้วก็โชคนำของ เอฟ ซี นำน่ะเฮาจะได้ไปตะครุบไปทั่วทีปตามความฝันไปเรื่อยๆมันก็อาจจะผิดพลาดแต่ตัวนี้มั่นใจหลวงปู่อยู่อำเภอลีหลาย
ค่ะ
ปู่ก็ได้เดินทางมามื้อนี้ก็พักอยู่ไอ้อ่าวัดหยังนี่ที่อำเภอทุ่งหัวช้างเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมื้ออื่นก็สิขึ้นไปทางไอ้เมทะเดี๋ยวไปแพร่อุตรดิตถ์เลยอุดรอู้กว่าสิฮอดอุดรบ่แม่นมกราพุ่นบ่
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะย่างจนขาบวมเบิดละ
ค่ะ
เอาเอาซ้ำนี่เนาะ
จ้า
พอหอมปากหอมคอจังค่อยไกลๆก่อนจังค่อยว่ากันอีก
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้คุณโยมเด้อชนะปัญหาอุปสรรคในชีวิตครอบครัวตลอดถึงในประเทศในโลกก็ได้ขอให้บุญบารมีที่เฮ็ดที่สร้างที่ทำให้เกื้อหนุนให้คุณโยมสุขภาพพลามัยแข็งแรงตลอดถึงครอบครัวลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขสู่ท่านสู่คนนะสาธุเจริญธรรม
ขอบคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ เอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ปู่ก็ได้สูตรมานะคะ จากอ่าปู่อยู่สำนักสงฆ์นะคะ พี่น้องคะสูตรนี้ปู่อยู่สำนักสงฆ์เพิ่นว่าเข้าทุกงวดว่าสั่นทั้งบนทั้งล่างว่าสั่นพี่น้องคะแต่ว่าเป็นแนวทางทั้งเบิดนี้สิบห้าคู่นะคะ พี่น้องคะงวดนี้ได้สิบห้าคู่แต่ว่าปู่บ่มีวัดแล้วเน้นให้ปู่ละมักส่วนตัวขึ้นหนึ่งหกสามหกสี่หกนะคะ พี่น้องคะแล้วล่างค่ะได้มาเม็ดเดียวคือสี่สามค่ะล่างนี่เป็นอ่าความฝันเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากปู่บ่มีวัดค่ะ พี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บ่มีวัดค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ